อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลา มวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พอดีเห็นทักมานะครับพอดีไม่ทราบว่ามีเรื่องเดือดร้อนให้ช่วยยังไงฮะที่ว่า จะให้ช่วยโพสต์ให้ผมอาจจะช่วยโพสต์ให้ฮะ ไม่ทราบว่ามีเรื่องราวเป็นไงลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็พอดีว่าเอ่อ ตอนนี้ตัวผมเองนะครับ เป็นเป็นมุอัลลัฟนะครับ เป็นมุอัลลัฟเพิ่งเข้ารับอิสลาม
อืม
ซึ่งทางบ้านก็เป็นไม่ไม่ได้เข้ารับนะครับ แต่ตัวผมเองมีปัญหามาตั้งแต่เกิดก็คือถูก ถูกยินนะครับ ยินสากอยินเนี่ยอาธรรมมาตลอดเลย
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือที่บ้านก็คือเอ่อตอนนี้ไม่ทราบว่า อยู่อยู่ที่ไหนฮะอยู่จังหวัดอะไร
ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตครับ ผมเพิ่งย้ายมาทำงานที่ภูเก็ตได้เดือนเดียวครับ
อ๋อเอาแล้วก่อนหน้านั้นอยู่ไหนครับ
ก่อนหน้านั้นผมอยู่ที่กรุงเทพแหละครับ
อ๋อ
ใช่แล้วพอตอนพอแล้วก็คือแบบว่าทางบ้านก็ ถูกอาธรรมถูกอาธรรมทางด้านจิตใจนะครับ ถูกกดขี่ทางด้านจิตใจมาตลอดแล้วทีนี้ เรามีความคิดว่าพอเราศึกษาอิสลามเรื่อยครับ อยากอยากที่จะไปทำงานที่นั่น อยากจะไปฮิจเราะห์ไปที่อื่น อยากจะไปจากที่นั่น
อ๋อก็คือกำลังจะบอกว่าเออเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ฮะอันนี้ขอมาด้วย
สามสิบห้าครับ
อ๋อสามสิบห้าก็รุ่นน้องผม เออไม่ทราบว่า เออ น้องเนี่ยเออก็ก็คือว่าเดิมทีเป็นคนต่างศาสนาใช่ไหมครับแล้วก็สนใจอิสลาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่คือตอนนี้ได้รับอิสลามเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ๋อแล้วก็มีเนียดมีเนียดว่าจะเดินทางไปทำงานที่ไหนนะครับ
ที่ซาอุดีครับ
ซาอุดี
ตอนนี้สัมภาษณ์งานเรียบร้อยแล้วครับ สัมภาษณ์งานกับนายจ้าง แต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอครับ ตอนนี้ที่ตัวผม มันต้องใช้ประมาณ สองหมื่นห้าพันถึงสามหมื่นบาท แต่ตอนนี้ผมมีประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับ แล้ววันที่สิบห้านี้จะสัมภาษณ์กับนายจ้างอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามที่จะหาอยู่
อ๋อตอนนี้ก็คือขาดเอ่อทุนทรัพย์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะที่ว่าต้องใช้จ่ายเดินทาง
ใช่ครับ
ประมาณสองหมื่นใช่ไหม
ก็ประมาณใช่ครับ ประมาณสองหมื่น
เออเดี๋ยวก่อนสองหมื่นนี้เป็นค่าอะไรนะฮะค่าที่ว่าเราไปสมัครสัมภาษณ์งานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นค่าค่าตั๋วเครื่องบินค่าดำเนินการเขาอะครับ กับกับบริษัทจัดหางานที่เป็นมุสลิมเหมือนกันนะครับ อันนี้
อ๋อคือก่อนที่เราจะเดินทางไปอ่ะเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นตั๋วเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับวีซ่า work permit เป็นวีซ่าถูกกฎหมายทำงานถูกกฎหมายนะครับ ตามกรมแรงงานเลยครับอันนี้
อืม อ๋อ แล้วก็จะเดินทางประมาณช่วงเดือนไหนครับ
น่าจะหลังรอมฎอนมั้งครับ หลังหลังเดือนบวช
อ๋อหลังรอมฎอน เอ๊ะแล้วก็ตอนนี้เอ่อเดี๋ยวยังไงผมรบกวนส่งแชทพวกเลขบัญชีอะไรให้ทางข้อมทางแชทหน่อยนะฮะเพราะว่า ผมจะได้ลงแนบไว้เผื่อมีผู้ใจบุญเข้าผ่านมาเห็นแล้วอาจจะช่วยกันนะคนละร้อยครึ่งร้อยพันครึ่งพันอะไรเงี้ยรวมๆกันไปอาจจะเพียงพอนะครับอินชาอัลลอฮ์
ได้ครับยาชากะลอคอยรอนครับ
ครับแล้วก็ยังไงก็เอ่อยังไงอ่ะ อืม ก็เดี๋ยวยังไงผมก็ต้อง
ผมติดตามเพจอยู่ตลอดเลยครับ
อ่าผมก็ต้องขอขออนุญาตลงลงเป็นคลิปนะฮะเพราะว่าจะได้เป็นหลักฐานยืนยันเขาหน่อย
อ๋อได้ครับ
เป็นว่าเป็นว่าเราได้มีการอะไรกันจริงแล้วเวลาผมให้เลขบัญชีเนี่ยผมก็จะให้ของผู้ที่ประสงค์เขาต้องการเลยที่เขาเดือดร้อนเลยเขาผมจะไม่ให้บัญชีผมมาผ่านผม
อ๋อได้ครับ
ครับ ก็คือประมาณนี้ผมก็จะเขียนรายละเอียดคร่าวๆนะฮะในใน
ครับ
เพจแล้วก็ติดตามเพจผมมานานนี่ครับ
แต่ว่านานตั้งแต่ตั้งแต่เริ่ม <laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่เอ่อที่เอ่อแรกๆครับตั้งแต่แรกๆเลยผมว่า ผมติดตามตั้งแต่แรกๆเลย
อ๋อ เออก็ยังไงก็ฝากอันไหนมีความรู้ก็ นำมาเรียนรู้ปฏิบัติได้นะครับอะอะไรที่มัน
ปฏิบัติทุกอย่างเลยครับที่เป็นอุลามะเราอยู่อยู่ใน
อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ อ่าอินชาอัลลอฮ์
แนวทางแนวทางที่ที่ถูกต้องครับแนวทางตามอุลามะครับ
อ่า อ่าอินชาอัลลอฮ์
ที่ถูกต้อง เพราะว่าผมผมก็ผมก็อยู่มาสามปีแล้วครับตอนนี้เข้ามาสามปีแล้วแต่ว่าในระหว่างนั้นก็
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
ระหว่างนั้น คือผมมีปัญหาเรื่องยินนะครับยินยินยินชัยตอนยินสากรที่มาจากคุณสายมนต์ดำเป็นยินบรรพบุรุษยินตกทอดมาครับ
อ๋อเออเราเราแล้วเรามาเริ่มสนใจอิสลามได้ยังไงครับหรือว่า
อาธรรมอาธรรม เริ่มจากการนี่แหละครับดูคลิปแล้วก็เริ่มรักษาเพราะว่าเราเริ่มสงสัยในตัวเองอะไรครับว่า เราเป็นอะไรเนาะตั้งแต่เด็กๆมาแล้วก็รู้มาดูคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการรักษาลูกยาครับเกี่ยวกับยินชัยตอนเนี่ยอ๋อเราเป็นมีอาการแบบนี้เลยเนาะเราเป็นแบบนี้เลยล่ะ ที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กเราเราเราโดนแบบนี้เลยนี่ทีนี้ก็เลยดูแล้วก็ศึกษามาเรื่อยทีนี้ก็มีลูกยาบ้างอะไรบ้างครับอยู่กับอาจารย์เขาก็ลุกยาให้แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ที่สันติชนครับเรียนเรียนการละหมาดเรียนอะกีดะห์เบื้องต้น
อ๋อ อ๋อได้เข้าไปเรียนที่สันติชน
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นเรียนเลสสันติชนครับแล้วทีนี้ก็ออกมาจบจากสันติชนเรียนประมาณสองสามรอบทีนี้ก็จบจากสันติชนมาก็เรียนตามเพจออนไลน์ทั่วไปมีการฮาละเกาะ
อืม
กับอาจารย์ยาซีนสลักเพชรที่ล่าสุดก็เพิ่งไปมาที่ชัยภูมินี่ครับ
อ๋อ
<laughs> ใช่มีฮาละเกาะเล็กๆมีไปร่วมงานมีเป็นจิตอาสาช่วยเหลือศาสนาบ้างในก็
อืม อ๋อคือเราคือเรายืนหยัดคนเดียวเลยเราเป็นอิสลามคนเดียวที่เข้ารับอิสลามคนเดียวทั้งทั้งที่ในบ้านเราเป็นคนต่างศาสนาหมดเลยใช่ไหมครับ
บ่อยอยู่เหมือนกันครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ ก็คือที่บ้านไม่ได้กีดกันใช่ไหมฮะหรือว่าไงหรือแอนตี้เหมือนกัน
ก็มีบ้างนะครับ
อ๋อต้องต้องซอบัตต้องอดทนนะครับ
เราอยู่พอสมควรเลยครับก็มีเจ็บปวดบ้างในบางเวลาที่เวลาแบบว่ามีเรื่องในใจที่มันที่มันที่มันใช่และมันจริงกับกับสิ่งที่ทางบ้านเราปฏิบัติต่อเราอะไรครับ
ได้
มันก็แบบว่า
อืม
เป็นเรื่อง อย่างว่าครับ
ครับต้องค่อย
แต่ก็ทำดีแล้วครับทุกอย่างมีความง่ายดายหลังจากที่ผมอดทนแล้ว
ๆอืม แล้วก็แล้วก็อย่าลืมที่ฝากเรื่องหนึ่งก็อย่าทิ้งละหมาดนะฮะแล้วก็พยายามขอดุอาจากอัลลอฮ์ จริงๆแล้วมัน
ไม่ไม่ทิ้งเลยครับละหมาดผมครบหมดเลย
อ่าจริงๆแล้วท่านต้องเข้าใจนะฮะท่านต้องเชื่ออย่างหนึ่งเลยว่าการที่เราได้รับการช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้จริงๆแล้วมนุษย์อ่ะเป็นแค่อัสบาบเป็นแค่ส่วนหนึ่งเอง ที่เหมือนกับเป็นสื่อหน่อยเดียวจริงๆแล้วคนที่ช่วยเหลือเราจริงๆอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์เท่านั้น
ที่เราให้ให้เราให้เราได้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 เจอ
อ่าให้เราจากคนนู้นคนนี้มานะนะใช่จริงๆแล้วบางคนเนี่ยบางบางคนก็โอ้โหถ้าไม่มีคนนั้นคนนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะฮะเราอย่าเข้าใจผิดถ้างั้นมันจะเหมือนเราไปตอกูตมนุษย์ละ
ต้องต้องชูโกต่อพระองค์อย่างเดียวครับ
อัลลอฮ์เท่านั้นใช่อัลลอฮ์เท่านั้น
ต้อง
ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเอ่อผมจะวางคลิปไว้ในหน้า เพจแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยให้ทีมงานอ่ะกระจายแชร์ไป เผื่อมีผู้ใจบุญเขาสนับสนุนนะเขาอยากได้ผลบุญก็จะได้ส่งตรงถึงมือท่านเลยแล้วก็ยังไงท่านก็อย่าลืมเอ่อส่งเลขบัญชีมาให้ผมหน่อยครับ
ครับ ได้ครับ
ครับยังไงก็ขอให้เราคุ้มครองนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอามีนครับ ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ